สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับดวงในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมปีพุทธศักราช 2568 ปีใหม่นี้นะครับหรือเรียกว่าเป็นครึ่งเดือนแรกของปีใหม่ก็ได้นะครับว่าการงานกับการเงินของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับจะเป็นแนวทางใดนะครับว่าจะได้รับคำทำนายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งผ่านมาทางไพ่ยิปซีนะครับเพื่อให้อ่านออกมาให้พอรู้แนวทางนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะจะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับเป็นพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังที่เป็นชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นของ ทั่วๆไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมาหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆคำพยากรณ์ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปฟังคลิปการชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ก็มาดูกันนะครับในเรื่องการงานนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในวันที่ 1 ถึง 15 มกราคมนี้นะครับการงานนะครับการเงิน ของท่านจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับที่จะเปิดไพ่ออกมาให้พออ่านได้รู้แนวทางนะครับ ว่า จะส่งผลไปในทิศทางที่ดีขนาดไหนนะครับผู้ที่เป็น ช าวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงรถประชาสัมพันธ์โฆษณานะครับที่วิ่งผ่านมาพอดี ผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับครึ่งเดือนแรกของมกราคมนี้นะครับ The Tower นะครับขึ้นมาสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วในสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับถ้าจะพูดถึงก็น่าจะเป็นสถานการณ์อะไรที่ผ่านมานะครับที่ปีที่ผ่านมา ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเจอกับความยุ่งยากเหล่านั้นนะครับก็จะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเรื่อยๆนะครับเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับพลิกสถานการณ์เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีๆต่อไปแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตความสำเร็จนะครับ Judgment นะครับ ก็บ่งบอกถึงการตื่นรู้ตื่นตัวมาพลิกฟื้นสู่การมีชีวิตใหม่นะครับสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก็เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่นะครับอะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากต่างๆนะครับที่ผ่านมาให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเหล่านั้นนะครับใครที่เจอกับอะไรที่ยุ่งยากลำบาก ยากเข็นในปัญหาต่างๆที่ผ่านมานะครับที่ทำให้ท่านได้เจอแต่ก็ฟันฝ่ามาพอสมควรเหน็ดเหนื่อยนะครับท่านก็จะพลิกวิกฤตนะครับให้เป็นโอกาสที่ดีๆแบบสายฟ้าแลบนะครับแบบฉับพลันทันด่วนมาตื่นตัวมีชีวิตชีวาใครที่หลับสนิทนะครับก็กลับมาฟื้นตื่นตัวนะครับมามีความคึกคักในธุรกิจนะครับในการดูแลหน้าที่ทำงานตำแหน่งต่างๆของท่านก็มีความกระตือรือร้นได้รับประกาศโอกาสดีๆเข้ามานะครับในการที่จะไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับก็เรือนที่2ในเรือนของกดุมภะความสำเร็จการตื่นตัวพลิกชีวิตขึ้นมาใหม่นี้นะครับก็ไปสู่เส้นทางคึกคักของเงินตราเงินผลประโยชน์ผลตอบแทนที่จะมีเข้ามานะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับที่ผ่านมานั้น ไม่มีงานไม่มีรายได้ไม่มีเข้ามานะครับก็เป็นเส้นทางที่ท่านจะมีโอกาสมีอาชีพทำนะครับที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาซึ่งบางทีก็บางท่านก็ไม่ทันคาดคิดนะครับอยู่ๆก็มีงานเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสได้ทำได้สร้างรายได้ต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือใครที่รอในเรื่องสถานการณ์ทางการเงินหรือผลประโยชน์ที่ยังตกค้างปีที่ผ่านมายังไม่ได้รับหรือใครรอในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมีโอกาสเข้ามาเติมเต็มเป็นข่าวทางการเงินนะครับที่เข้ามาเติมเต็มแต่การงานธุรกิจของท่านนั้น ใครที่ปีที่ผ่านมาทำงานแบบเรียกว่าเช้าชามเย็นชามหรือทำงานแบบไม่กระตือรือร้นไม่ค่อยใส่ใจนะครับแต่ท่านขึ้นต้นศักราชนี้ก็เรียกว่าบางทีก็เรียกว่ามีการปรับตัวปรับใจนะครับในการที่จะ ไปสู่เส้นทางของ การพลิกสถานการณ์ซึ่งอาจจะส่งผลมาจากปีที่แล้วก็ได้บางทีถ้าใครที่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการไม่ใส่ใจสักเท่าไหร่ก็ย่อมจะนำมาซึ่งความเติบโตไม่เต็มที่นะครับที่ผ่านมาการได้พิจารณาการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับเงินเดือนอะไรก็อาจจะไม่มากหรืออาจจะไม่ได้เลื่อนหรือบางคนในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการ ไม่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควรก็จะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่ประสบความสำเร็จหรือทำให้เงียบเหงาซบเซานะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีความกระตือรือร้นใส่ใจนะครับมีความกุลีกุจรในการที่จะใส่ใจเพื่อให้ไปสู่ความเติบโตแล้วก็สู่เส้นทางของการเกิดชีวิต สู่ที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่จะนำมาซึ่งเส้นทางการเงินรุ่งเรืองต่อไปในผลประโยชน์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การส่งเสริมเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับที่ ส่งเสริมประกาศสิ่งดีๆเข้ามา ไปใบต่อมานะครับราชินีถือไม้เท้านะครับ ท่านมีศักยภาพในการบริหารจัดการนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จอย่างรวดเร็วไม่ว่าอะไรจะเข้ามา ในช่วง 15 วันนี้ก็ตามครึ่งเดือนแรกนี้ก็ตามนะครับกับการแก้ปัญหาเก่าๆเบ็ดเสร็จแล้วก็ปัญหาใหม่แม้จะเข้ามาใหม่ก็ตามนะครับเข้ามาแบบจุบจิบนะครับท่านก็สามารถรับมือแล้วก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็วได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหากาสากาสังนะครับแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับสังคมก็เปิดโอกาสดีๆนะครับที่อำนวยให้ท่านนั้นได้รับความสำเร็จความเติบโตในหน้าที่การงานธุรกิจของท่าน อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ และก็ความเป็น ราชาถือเหรียญนะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น นะครับที่ทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในความสำเร็จนั้นพลังจากคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ตามเป็นพลังที่แข็งแรงแข็งแกร่งที่มีคุณค่าเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะครับหรือจะเป็นในที่ทำเลการประกอบสัมมาอาชีพก็ตามนะครับที่จะเป็นทำเลที่ดีนะครับที่จะเอื้อคุณอำนวยประโยชน์ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะส่งเสริมในการขับเคลื่อนความสำเร็จความเติบโตในธุรกิจของท่านนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนเข้ามาส่งเสริมอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของการบริหารสู่ความสำเร็จนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็3ดาบนะครับ3ดาบนี้อะไรอาจจะเป็นสภาวะปัญหานะครับที่อาจจะเข้ามาเป็นสร้างความยุ่งยากที่อาจจะเกี่ยวกับบุคลากรก็ได้นะครับที่อาจจะมีผลกระทบกระเทือนในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับที่อาจจะมาจากในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนในสถานการณ์ที่อาจจะมีปัญหากันนะครับระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าก็ได้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหรือระหว่าง บุคลากรในที่ทำงานก็ได้นะครับที่อาจจะมีปัญหาแล้วก็ส่งผลมากระทบกระเทือนซึ่งอาจจะไม่กระทบกับชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกโดยตรงก็ได้นะครับอาจจะมาจากรอบข้างนะครับที่บางทีนั้น เพื่อนร่วมงานที่เขามีปัญหากันที่ส่งผลมาก็ได้นะครับหรือบาง ท่านนะครับก็จะมีใครที่มีลูกน้องบริวารนะครับก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เช่นกันในเรื่องลูกน้องบริวารนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการปกครองในเรื่องของการที่จะดูแลให้ไปสู่การร่วมแรงร่วมใจสู่ความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็สามารถจัดการเคลียร์ในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้ไปสู่เส้นทางปลอดภัยได้ในทางที่ดีนะครับราชาถือถ้วยนะครับที่จะจัดรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นหรือถ้าท่านไม่สามารถจัดการด้วยตัวท่านเองนะครับก็จะมีผู้เข้ามาให้คำปรึกษามาเป็นช่วยเหลือเกื้อกูลในการที่จะดูแลเพื่อให้สู่ของความสมดุลต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่า จะมีพี่ที่ปรึกษานะครับหรือพี่เลี้ยงเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับให้ความคิดเห็นในการ แก้ไขในปัญหาต่างๆนั้นนะครับก็ ร่วมแรงร่วมใจก็ดีกว่าที่จะแก้ไขปัญหาเพียงลำพังคนเดียวนะครับก็จะไปสู่การออกจากสภาวะอะไรก็เป็นความยุ่งยากนะครับได้รับการปนยืดหยุ่นนะครับอารมณ์มารวยกันในทิศทางที่ดีราชินีถือไม้เท้านะครับก็ปัญหาต่างๆได้รับการเกื้อกูลได้รับคำปรึกษาเข้ามาทำให้ได้ รู้จัก ไตร่ตรองนะครับทั้งความคิดความเชื่อมั่นของตัวเองทั้งประสบการณ์ของตัวเองและก็ทั้งคำแนะนำของผู้อื่นนะครับมาผนวกกันในการที่จะบริหารจัดการนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้เบ็ดเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาดั้งเดิมก็ตามหรือจะเป็นปัญหาเข้ามาใหม่ในช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้ก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นท่านจะสามารถคลี่คลายได้ ด้วยศักยภาพที่สูงนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆนั้นถูกกำจัดออกไปด้วยความราบรื่นนะครับแล้วก็บริหารจัดการสู่ความเติบโตรุ่งเรือง ต่อไปนะครับ และก็การทุ่มเทเอาใจใส่นะครับความไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆโดยชาริยอตนะครับ ท่านทุ่มเททั้งกายทั้งใจนะครับด้วยหัวใจนักสู้หัวใจนักรบนะครับไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆนะครับบางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์เกี่ยวกับการเดินทางอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับที่เกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านบางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพราะจาริยอตนี้บ่งบอกถึงดินแดนไกลนะครับบางทีก็ต่างจังหวัดที่อาจจะไกลไกลไปจากที่อยู่ในปัจจุบันก็ได้หรือบางทีข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไปรับตำแหน่งที่สำคัญสำคัญที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับที่มีเข้ามาอาจจะอยู่ในต่างประเทศก็ได้บางท่านก็จะมีสถานการณ์การเดินทาง ไป ทำธุรกิจในต่างประเทศก็ได้นะครับที่อาจจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะเข้ามานะครับซึ่งบางทีนั้นก็อาจจะเจอสภาวะของการเปลี่ยนแปลงบางทีอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานที่ทำในที่ประกอบทำธุรกิจเดิมอยู่นะครับซึ่งอาจจะมีสถานการณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่อาจจะมีอะไรก็มากระทบกระเทือนแล้วก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นนะครับและสถานการณ์นี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับบางท่านก็จะไป ทำธุรกิจในต่างประเทศก็ได้นะครับหรือสถานการณ์เดินทางไปใช้ชีวิตในต่างประเทศก็ได้ในการที่จะไปประกอบ ธุรกิจการงานของท่านนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปรับปรับจับพลันทันด่วนได้เช่นกันสำหรับบางท่านนะครับจากราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ และก็ไปในเรือนที่9นะครับ อะไรก็ตามนะครับที่ท่าน อยู่ในสภาวะของการอึดอัดกดดันนะครับก็อย่างที่กล่าวมาตั้งแต่ไพ่ใบแรกนะครับ สถานการณ์อะไรก็ตามนะครับที่เป็นปัญหากับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็คือสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับที่ก่อนหน้านี้ท่านได้รับพลังแห่งความกดดันหรือพลังแห่งความไม่กระจ่างชัดนะครับหรือสถานการณ์ของการที่อยู่กับที่แล้วไม่สามารถเติบโตได้นะครับอยู่กับความนิ่งอยู่ที่กับการทำอะไรเคลื่อนไหวอะไรก็ไม่ได้ถ้าเคลื่อนไหวมากอะไรก็ทำให้ผลได้รับอันตรายได้รับบาดเจ็บเข้ามาท่านจะเปลี่ยนแปลงนะครับพลิกสถานการณ์ไปสู่ของการออกจากสภาวะของความกดดันนั้นไปสู่ทิศทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับเพราะเรือแปดดาบขึ้นในเรื่องของสุภะนะครับคือสิ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองเติบโตมากกว่าที่ผ่านมานะครับก็คือท่านจะออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากเป็นความกดดันอะไรต่างๆออกอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับก็เรียกว่าไปสู่เส้นทางของการพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่สู่เส้นทางที่ รุ่งเรืองคึกคักมากกว่าที่ผ่านมาเป็นเส้นทางของเกิดใหม่นะครับกับความเติบโตที่แตกต่างจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับป้ายใต้สำรับนะครับ ป้ายเดทนะครับเรื่องของการจบสิ้นจบวาระและก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างที่กล่าวมาด้วยนะครับสำหรับบางท่านนะครับเพราะว่าอาจจะมีจบสภาวะอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานก็ได้นะครับหรือมีการจบวาระลงนะครับแล้วก็มีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางท่าน เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับเดินทางไปต่างประเทศอย่างที่กล่าวมาด้วยนะครับมีสถานการณ์ให้ท่านตัดสินใจเลือกนะครับในช่วง15วันนี้นะครับสถานการณ์ของการต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างที่มีเข้ามานะครับแล้วก็การเลือกนี้ไปสู่เส้นทางของการมีโชคมีลาภนะครับสู่ความสำเร็จที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับที่จะเกิดขึ้นจบสภาวะที่แย่ๆลงนะครับอะไรที่เลวร้ายต่างๆนะครับท่านจะจบออกจากสภาวะความอึดอัดแล้วก็เกิดใหม่นะครับสู่เส้นทางของ การที่จะมีความรุ่งเรืองเข้ามานะครับแล้วก็สู่ความเติมเต็มนะครับสู่ความสมดุลอย่างเหมาะสมสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งอะไรที่มันขาดสมดุลไปนะครับก็ธรรมดานะครับอะไรที่อึดอัดขยับกระเยื่อนไม่ได้เติบโตไม่ได้อยู่ในวังวนกับพื้นที่เดิมๆนะครับที่ไม่สามารถสร้างความเติบโตรุ่งเรืองก็ย่อมทำให้ขาดสมดุลสถานการณ์นั้นนะครับจะพลิกสถานการณ์ไปสู่ของการเติมเต็มสู่ความสมดุลเข้ามานะครับพลิกฟื้นคืนสู่ชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปนะครับกับสิ่งดีๆในความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับที่จะเกิดความมั่นคงอย่างเป็น แข็งแรงให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นยาวนานนะครับความแข็งแรงความสำเร็จนี้นะครับเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดนะครับกับความเติบโตกับความสมดุลที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความคึกคักนะครับมีชีวิตชีวานะครับมีความกระปรี้กระเปร่านะครับฟื้นคืนชีพสู่ความรุ่งเรืองแบบ พลิกสถานการณ์หน้ามือเป็นหลังมือนะครับคือจากอีกสิ่งที่ร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดีในแบบรวดเร็วแบบฉับพลันจากวิกฤตให้เป็นโอกาสของความเจริญเติบโตที่จะมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จที่จะได้รับผลประโยชน์ได้รับรายได้เข้ามาอย่าง มั่นคงต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในเรื่องของการงานนะครับอาจจะมีปัญหานะครับสำหรับบางท่านนะครับที่จะมีเข้ามาจากผลกระทบจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันที่ส่งผลให้มีการแตกหักกันเกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับบางท่านนะครับแล้วมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะมีเข้ามาสำหรับบางท่านนะครับหรืออะไรที่เป็นสถานการณ์ยุ่งยากปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์นั้นจะรับการแก้ไขพลิกวิกฤตนะครับกลับมาฟื้นชีวิตชีวาสู่ความมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งเป็น ความเหนียวแน่นนะครับที่กับความสำเร็จนี้จะเดินหน้าต่อไปให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับทีนี้มาดูเสริมเติมพิเศษในเรื่องการเงินนะครับว่าการเงินชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกควรจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของมกราคมนี้นะครับในทางการเงินนะครับการเงินของท่านจะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับ2เหรียญใครทำธุรกิจต่างเงินหมุนนะครับเงินจะหลั่งไหลเข้ามาใครที่ยื่นเรื่องในเรื่องของการขอสินเชื่อนะครับทางสถาบันการเงินก็จะได้รับการอนุมัติเข้ามานะครับแล้วก็การที่ท่านทุ่มเทนะครับแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตามแม้จะต้องกระเยงกาเดียวในการที่จะให้เกิดความสำเร็จเติบโตนะครับก็ดึงรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงไม่มีลิมิตจำกัดนะครับเพราะว่ารายได้รายรับที่ความสำเร็จนี้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าราชาถือเหรียญนะครับความสำเร็จที่จะสร้างผลประโยชน์ทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างมั่นคงนะครับที่เกิดจากความสำเร็จที่ท่านทุ่มเทนะครับก็สู่ความรุ่งเรือง ทางการเงินนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่อง และก็การใช้จ่ายก็มีการใช้จ่ายอย่างรัดกุมมากขึ้นนะครับวางระบบระเบียบแบบแผนในการป้องกันการเงินไม่ให้รั่วไหลไม่ให้สิ้นเปลืองนะครับไม่ให้ใช้จ่ายแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับก็จะจัดระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินให้มีการรัดกุมระมัดระวังนะครับก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับไพ่เดทนะครับ สถานการณ์การเงินนะครับรายได้รายรับที่มานะครับบางท่านก็เกี่ยวกับสถานการณ์ความเป็นความตายของผู้อื่นหรือชีวิตของผู้อื่นนะครับที่เกี่ยวกับทางการเงินเข้ามานะครับหรือบางท่านเงินตราที่มาจากต่างประเทศนะครับที่ จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นเส้นทางที่เติบโตมากกว่าเดิมทางการเงินนะครับใครที่มีปัญหาวิกฤตทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็ท่านจะจบวาระลงนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเงินที่จะเข้ามาพยายามจะดีดออกมานะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรนะครับที่มีเข้ามา ในเรื่องของการเงินความรู้ความสามารถหรือบางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์การเงินที่มีผลตอบแทนในเรื่องของการไปจัดการเคลียร์ในเรื่องของ ดำเนินการตามกฎหมายอะไรก็ตามนะครับในเรื่องความถูกต้องยุติธรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของผู้อื่นนะครับอย่างอาชีพที่เกี่ยวกับทนายความหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์มานะครับที่ไปจัดการในเรื่องต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นจึงอาจจะได้รับเงินค่าตอบแทนกับความรู้ความสามารถการที่ท่านจัดการในสถานการณ์ต่างๆให้เกิดขึ้นสู่ความถูกต้องนะครับก็เป็นโอกาสดีทางการเงินเข้ามานะครับแล้วก็ไปจะดีออกมาราชินีถือถ้วยนะครับเส้นทางทางการเงินของท่านนั้นจะเข้ามากับความสำเร็จอย่างพึงพอใจนะครับท่านจะมีสภาวะของการพึงพอใจในเส้นทางทางการเงินอย่าง ที่จะดูแลด้วยความสุขด้วยความอบอุ่นต่อไปนะครับแล้วก็ใช้จัดระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินแบบ รัดกุมนะครับเรียกว่าไม่มีการฟุ้งเฟ้อไม่มีการทะเยอทะยานในการที่จะไปเสาะแสวงหาต่างการเงินที่ให้เป็นภาระในการที่จะรับผิดชอบนะครับก็เรียกว่า ท่านพึงพอใจกับผลสำเร็จทางการเงินที่เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับเงินตราที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งเงินในประเทศเงินต่างประเทศนะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีรายได้รายรับด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับที่ถึงเดินเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องหรือถ้าใครที่เป็นผู้ที่สร้างรายได้เพียงฝ่ายเดียวนะครับก็จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงหนุนดวงดวงเสริมดวงให้กันนะครับในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาก็ทำให้มีเงินมีทองใช้จ่ายกินอิ่มหนำสำราญด้วยความมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะ มีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัว นะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยเงินด้วยหรือใครที่รอในก่อนหน้านี้ทางการเงินนะครับที่ปีที่ผ่านมารออยู่นั้นก็จะเงินเข้ามาเต็ม เต็มนะครับให้ได้รับเข้ามาหรือใครที่บางทีบางสถานการณ์ในช่วง15วันนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยเงินเช่นกันนะครับที่บางทีนั้นมีการส่งงานที่สำเร็จแล้วนะครับแต่บางทีนั้นเงินอาจจะไม่ได้มาแบบยื่นหมูยื่นแมวนะครับงานส่งแต่ว่ารายจ่ายได้ค่างานนั้นที่ความสำเร็จเกิดขึ้นนั้นยังไม่ได้จ่ายเข้ามาอาจจะมีการวางบิลมีการจัดเลื่อนพ้นชำระอะไรเข้ามานะครับแต่ท่านก็ไม่ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจใดในเรื่องของการเงินนะครับในการที่มีการเลื่อนที่ไม่มีการมาตามกำหนดเป้าหมายนั้นก็ตามนะครับแต่ท่านก็รอคอยด้วยความแจ่มใสสดใสเบิกบานในทิศทางที่ดีเพราะท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ในการเงินนะครับที่มีกินมีใช้มีจ่ายมี สภาพการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ท่านไม่ได้ขาดแคลนใดๆในเรื่องของการเงินแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่บางท่านนะครับอาจจะมี ในเรื่องของการต้อนรับกับสู้กับใครที่เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนหรือต้อนรับการเลี้ยงดูปูเสืออะไรที่อาจจะมือเติบสักนิดหนึ่งก็ได้สำหรับบางท่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ควบคุมการเงินให้สู่สภาพคล่องในทางที่ดีนะครับรัดกุมนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์ การงานการเงินนะครับในครึ่งเดือนแรกของมกราคมปีใหม่นี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็ขอให้มีความ สุขทุกท่านนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับปีใหม่นี้มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับขอบคุณครับ